นี่คือผลงานของ ผมในการปลูกผักแนวตั้ง เป็น ผักไฮโดรโปนิก ครั้งที่2ครั้งนี้จะมีการดูแลน้ำที่ดีขึ้น แล้วก็ ปัญหาครั้งที่แล้วก็คือ แสงแดดไม่พอ เพราะฉะนั้น ผักบางชนิดต้องการแสงแดด ในช่วงบ่าย แต่ตอนนี้รู้สึกแสงแดดดังนี้เป็นแสงแดด ในช่วงเช้า เพราะฉะนั้น มันก็เลยได้แค่นี้ แต่สังเกตว่าตอนนี้ ผักอายุประมาณ 30 วัน ก็สามารถที่จะ รับประทานได้ละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำ แจกเพื่อนบ้าน ทั้งหลายเลยนะครับ จะเห็นว่า ผัก จะไม่เป็นพุ่มทรงสวย เพราะว่าลักษณะเป็น แบบน้ำบางนะครับน้ำบาง ลักษณะนี้จะประหยัดน้ำ จะประหยัดน้ำ